สวัสดีครับ Ttalk พาชิมมาอีกแล้วนะครับ หลังจากคราวที่แล้วเราไปชิมอาหารมุสลิมแถวย่านวัดเกต ย่านพหุวัฒนธรรมของเชียงใหม่ที่ต้องปักหมุดไปลิ้มลองกันเลย คราวที่แล้วเราไปร้านอามีน โอ้โห เจอเนื้อผัด วางบนโต๊ะหมดปุ๊บปั๊บ โอ้โห หน้าตาจะเป็นยังไง ไปชมคลิปที่ผ่านมาได้เลยทาง Ttalk Channel แล้วก็กดติดตามกดไลค์กันด้วยนะครับ วันนี้อีกร้านหนึ่งเดินออกจากอามีนเจอเลยนะครับ เป็นร้านวันนี้เราจะไปดูแบบไทยใหญ่กันบ้าง เป็นร้านที่มีชื่อว่าข้าวฟืนขาวของป้านางอาหารจะเป็นอย่างไร อร่อยอย่างไร ไปลองดูกันได้เลยครับ
ที่เขามาได้ตั้งตัวหรอก
อ๋อ แต่ว่าคิวสุดท้ายของพี่ต้อยนี่คือป้านางไงเนาะไปทำผมไงเนาะ
ทำเอง
แซวแซว
ทำเอง
ที่นี่เขาขายข้าวแรมฟืนหรือข้าวแรมคืน เป็นอาหารวัฒนธรรมร่วมนะครับของชาวไทยใหญ่และไทยลื้อนะครับ ชาวไทยใหญ่แม่ฮ่องสอนนี่เขาเรียกว่าถั่วพูยำ เพราะทำมาจากถั่วพูนะครับ เอามาโม่ให้ละเอียดแล้วเอาไปเคี่ยวจนเหนียวเลย ทิ้งไว้ข้างคืน มันก็จะแข็งตัว แล้วก็ใส่ในถาดตัดเป็นชิ้นเล็กๆนะครับ ผสมกับเครื่องปรุงต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น ถั่วลิสงคั่วบุบนะครับ พริกคั่ว น้ำราดนะครับ ก็มีรสชาติออกเปรี้ยวๆหวานๆใส่ผักชี โอ้โห มันกลมกล่อม อร่อยเชียวนะครับ นี่มาดูป้านางเขาปรุงให้เราชิมกันนะครับ น้ำราดก็มีอยู่ 5 สูตรด้วยกัน มีน้ำผักกาดดองเปรี้ยว น้ำสู่หวานส้มหน้า น้ำมะเขือ น้ำขิง แล้วก็น้ำถั่วเน่าครับ อ๋ออันนี้ไอ
เครื่องปรุงไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือน
ไม่เหมือนชูรสหน่อยไหม
ไม่เอาครับ
นี่จะเป็นน้ำมะเขือเทศ
น้ำมะเขือเทศอ๋อ
ชอบเปรี้ยวไหมเขาชอบเปรี้ยวจะใส่น้ำหน่อยใส่ก็ได้ไม่ต้องใส่
เอาเปรี้ยวหน่อยก็ได้ครับ อันนี้เป็นน้ำผักดอง
น้ำผักกระดองเขาใส่กัน
ดองอ๋อ
อันนี้ไม่มีซีอิ๊วมีแต่เกลือ
ข้าวฟืนขาว
ใส่ค่ะอันนี้อีกถ้วย
ครับ
แล้วก็ขัดน้ำเงี้ยวอีกถ้วยหนึ่งก็เสร็จ
เงี้ยวแล้วนั่งไหนนั่งนี่ ที่ร้านป้านางเนี่ยมีน้ำเงี้ยวด้วยนะครับเนี่ยปรุงให้ทานโอ้รสชาติมันก็กลมกล่อมดีนะครับ ไม่เหมือนน้ำเงี้ยวของทางเชียงใหม่นะเพราะนี้เป็นน้ำเงี้ยวของไทยใหญ่ดูสิ โอ้โห นะ
เดี๋ยวจะใส่ถ้วยให้
น่ากินไปทั้งนั้นนะครับ อันนี้จะเป็นน้ำเงี้ยวไก่นะครับ ลองดูเส้นนะเส้นของทางเชียงใหม่เนี่ยจะเป็นเส้นเล็กๆนะครับอันนี้เส้นเขาจะใหญ่ๆนึบๆหน่อยนะครับ แต่รสชาติบอกได้เลยว่ากลมกล่อมน่าทานจริงๆครับ
ใช่
แถมราคาไม่แพง ราคาถูกมากอร่อยด้วยนะครับ ขอรบกวนเลยนะครับ ขอรบกวน ปักหมุดมาชิมได้เลย
เดี๋ยวถ้าเราใส่ล้ำนี่จะกลมกล่อม
ร้านข้าวฟืนขาว ย่านวัดเกตนะครับ
งา
เดี๋ยวคราวหน้า Ttalk นะครับ จะพาไปทานข้าวซอยมุสลิม อยู่ใกล้ร้านป้านางนี่แหละ เดินไปปั๊บเดียวถึงเลยนะครับ รสชาติ จริงๆ ห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับ กับ Ttalk Lifestyle Channel นะครับ กดไลค์กด Subscribe กันด้วยรับรองอิ่มแน่นอนครับ
มีหลายอย่างมีหลายยี่ห้อ
แต่ยังพูดอันนี้มันคืออย่างนี้ซีอิ๊วดำ
อันนี้มาจากแม่สาย